ถ่ายเอา เอามาเออไปที่ชายปีนะชายกันนอนอ่ะ
อ่ะ อ่ะหนอ
ไปเอาปีนะ
หนอโลเกิง หนอโลเกิงตอนได้ก็สามสิบบาท
สามสิบบาท
หน่อโลครึ่งสามสิบบาทนะคะวันนี้เราจะยำหน่อไม้นะคะนี่ค่ะ นะคะเมนูทางเหนือเลยนะคะ
อ๋อพอกัน
เนี่ย อือหือ วันนี้เราจะยำหน่อนะคะ อันนี้ก็เป็น อาหารช่วงเช้าของเรานะคะ ข้าวมันนะคะ เขาเรียกข้าวมันนะคะ อย่างนี้เขาเรียกข้าวมัน
เออเออ เออ
ข้าวมันสังขยา
ข้าวหน้าสังขยาเนี่ยค่ะข้าวเหนียวหน้าสังขยาทางนี้เขาเรียกว่าข้าวมันค่ะ มันของมันนะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ นี่ค่ะ
ข้อข้อข้อมันของมัน
แม่มี่ถือกาน้ำร้อนมานะคะ อยู่ดีๆนะคะ กาน้ำร้อนมันก็หงวะอย่างนี้เลยอะค่ะ <laughs>
แขนนครวะ
นี่นะคะ มาทานกาแฟตอนเช้าด้วยกันนะคะ กาแฟกับข้าวเหนียวหน้าสังขยานะคะ จิบชาร้อนๆกับแม่มี่กันนะคะ